เบิ่งพี่น้องครับ มาเบิ่งบุญคูณลานพี่น้องของอำเภอหนองหานนะครับ จังหวัดอุดรธานีพี่น้อง เบิ่งเด้อ เบิ่งคุ้มข้าว งามบ่พี่น้อง เบิ่งคุ้มข้าวเด้อพี่น้อง ผมพาเบิ่งคุ้มข้าว เขาเจ้าเฮ็ดงามๆ เอิ้นบุญคูณลานครับพี่น้อง คูณลานนะครับพี่น้อง เห็นบ่ บุญคูณลาน อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีนะครับ ประจำปี 2568 ครับพี่น้อง งามบ่พี่น้อง บ่ขี้ร้ายเลย เจ้าตกแต่งประดับ นี่พี่น้อง งามบ่ ครับพี่น้อง เป็นบุญคูณลาน <coughs> วันนี้วันที่ 15 16 โอ้ วันที่ 15 มื้อนี้วันที่ 16 แล้วครับ 6 17 18 ครับ เวทีเพิ่นกำลังตั้งบักใหญ่เลยครับพี่น้อง เบิ่งเวทีครับ เบิ่งเวที เบิ่งเวที มาเบิ่งเวที เห็นเป็นแต่คุ้มข้าว บุญคูณลานพี่น้อง ตะเว็นมันสาดส่องแสงสี สีเพิ่นกวด ยังบอกไปนี่ลานเพลินพี่น้อง ของอำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีครับพี่น้อง นี่เป็นลานเพลิน ส่วนครับพี่น้อง ลานเพลิน ผมมายืนถ่ายรูปอยู่ลานเพลินนะครับ ผมทนงชัยนะครับ มื้อนี้เพิ่นกำลังเร่งตั้งเวทีใหญ่ บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิแสดงตอนแลงนี่ล่ะครับ ตอนแลงนะครับ แสดงตอนแลง ตั้งเวทีใหญ่นะครับ นี่ก็เห็นบ่ เวทีกำลังตั้งครับ เวทีครับ กำลังตั้งเวทีครับ บ่แม่นธรรมดาสำหรับปีหนองหาน อำเภอหนองหานนี่เป็นเมืองเก่าเมืองแก่ของอุดรธานีเด้ครับ พู้นตะขาตะขอมพู้นน่ะ หนองหานนะครับเนาะ แต่ผมมันยังเป็นเม็ดดินทรายอยู่เด้บุนะครับ บ่แม่นธรรมดาหนองหานนี่พี่น้อง เมืองเก่าเมืองแก่ เมืองพ่อเมืองแม่ ของตัวกับผม ผมก็เกิดอยู่หนองหานนะครับ ทนงชัย ทันทองศักดิ์ เกิดอยู่หนองหาน หนองตะไก้ ตำบลหนองเม็ก อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี แต่ว่าสายแห่ฝังอยู่นี่แหละครับ หลังอำเภอหนองหานนี่แหละครับ เพราะว่ามาเกิดอยู่บ้านย่า ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ครับ งามบ่พี่น้อง